สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ HoonVision Podcast นะคะ อีก อี พี หนึ่งนะคะ วันนี้อยู่กับบีและก็พีเอค่ะ
ค่ะ
<laughs> วันนี้เราจะมาชวนคุยกันเรื่องอะไรคะพีเอ
กำไรไตรมาสแรกนะคะของบริษัทจดทะเบียนทั้งเซ็ตแล้วก็
อ่า
เอ็ม เอ ไอ เลยค่ะ
ค่ะ ก็คือมีสรุปตัวเลขออกมาแล้วนะคะ
ค่ะ
ทางเซ็ตและ เอ็ม เอ ไอ นะคะ ก็เลยเอามา มา มาเล่าให้ฟัง
มาเล่าให้ฟัง
แล้วก็มาพูดถึงมุมมองเล็กๆน้อยๆค่ะ ก็เดี๋ยวบีจะเริ่มด้วยเซตแล้วเดี๋ยวพี่เอจะมาต่อด้วย เอ็ม เอ ไอ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ในส่วนของเซตเริ่มเลยแล้วกันเนาะพี่เอเนาะ
<laughs> ได้
คือก็บอกว่าไตรมาสหนึ่งก็ไม่แย่นะพี่เอ
ไม่ได้แย่แต่ว่า
อืม ก็ไม่ดีมาก <laughs> ค่ะ
<laughs> แต่ก็ไม่ได้ดีมากนะคะก็กลางๆก็ยังพอถูๆไถๆไปได้สำหรับกำไรบจ
อืมค่ะ ก็กำไรไตรมาสหนึ่งปีสองห้าหกแปดเนี่ยทำกำไรสุทธิไปที่ประมาณ สองแสนหกหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสามสิบหก ล้านบาท
อืม
อันนี้คือเพิ่มขึ้น สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ค่ะพี่เอ
อือฮึ
แต่ถ้าไปเทียบดูจริงๆแล้วค่ะ ก็มีกำไรจากการดำเนินงานเนี่ยอาจจะอาจจะเยอะหน่อย แต่พอเป็นสุทธิเนี่ยก็จะเหลือประมาณนี้นะคะ ทีนี้ถ้ามาดูเนี่ยบริษัทในเซ็ตเนี่ยมีประมาณแปดร้อยยี่สิบเก้า
อืม
บริษัท
ค่ะ
ก็มีการส่งงบมาประมาณ แปดร้อยสิบสอง บริษัท
อืมก็ก็ถือว่าเยอะนะ
ก็ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยประมาณ
อืม
เก้าสิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ค่ะอืม
แต่อันนี้ก็ต้องบอกว่าอันนี้อันนี้รวมเซ็ต เอ็ม เอ ไอ นะคะที่กำหนดส่งปกตินะคะ
อืม
แต่ว่าจะแต่ไม่รวมกองทุนพวกอสังหาโครงสร้างพื้นฐาน
อืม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 
แล้วก็พวกงบการเงินที่ไม่ตรงปีปฏิทินค่ะพี่เอ
ค่ะ
เพราะว่าอย่าง
อือฮึ
บี ที เอส เนี่ยค่ะก็เขาไม่ตรงปีปฏิทินเขาก็เพิ่งแจ้งใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ใช่ อืม ค่ะ
ก็อันนี้ก็ที่ที่สรุปมานะคะ ก็พบว่ามีบจ.เนี่ยที่มีการรายงานกำไรสุทธิเนี่ยหกร้อยห้าบริษัทค่ะ
อือฮึ จากทั้งหมดแปดร้อยกว่าบริษัทมีมีกำไรหกร้อยกว่าบริษัท
แปดร้อยสิบสอง ใช่ค่ะก็
โอ้ก็ก็ถือว่าเยอะ
ก็ถือว่าเยอะถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยประมาณ
เออ
เจ็ดสิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะของบจ.ที่นำส่งงบการเงินทั้งหมด
อือฮึ การเงิน อือฮึ
ก็ถือว่าทำกำไรได้ดีอ่ะก็เป็นเปอร์เซ็นต์เยอะแหละ เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะ
<laughs> ค่ะอือฮึ
ทีนี้ถ้ามาดูเทียบกับไตรมาสหนึ่งเนี่ยปีหกแปดนะคะ ก็ในเซ็ตเนี่ยมียอดขายไป สี่ล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันห้าสิบหก ล้านบาท
โอ้
แต่ว่าอันนี้เป็นตัวเลขลดลงค่ะพี่เอเพราะว่า
อืม
สามจุดหกเปอร์เซ็นต์
อ๋อค่ะ
ค่ะแต่ว่า
อือฮึ
คือในแง่ของยอดขายเนี่ยก็อาจจะลดลง
อืม
เพราะว่าในภาพรวมเศรษฐกิจเนี่ยคือคือบีมองว่าตัวรายได้หรือยอดขายอาจจะลดลง แต่ถ้ามันที่เห็นได้ชัดเลยค่ะ เรื่องของต้นทุนอะไรพวกเนี้ยมันก็ลดลงเหมือนกัน
อ๋อมันก็เลย
เพราะว่าเขาคงไปบริหารเรื่องค่าใช้จ่ายต้นทุนใช่ไหมพี่เอ
ต้นทุน อ่าควบคุมค่าใช้จ่ายต้นทุนต่างๆ
เนี่ยถ้าเกิดว่าดูตัวเลขของต้นทุนการผลิตและค่าใช้จ่ายในการบริหารและการขายเนี่ยค่ะ
อืมอืม
ก็จะลดลงอย่างต้นทุนผลิตเนี่ยลดลง
ค่ะ
สามเปอร์เซ็นต์ ต้นทุนในการขายและบริหารเนี่ยลดลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อืม
ก็ทำให้กำไรหลักเนี่ยโดยรวมเนี่ยอาจจะลดลงประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็นกำไรสุทธิทั้งหมดเนี่ยก็ประมาณ
อ๋อในภาพรวมทั้งหมด
ใช่ สองแสนหกหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทที่บอกไปตอนต้นค่ะพี่เอ
อันนี้มันเพิ่มขึ้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ ถ้ามาดูสุทธิมันเพิ่มขึ้นไงพี่เอ
อืม ค่ะ อืม
ทีนี้ก็ มาดูในส่วนของ ในด้านของฐานะการเงินกันบ้าง
อืม
คนก็อยากรู้ว่าไตรมาสหนึ่งเนาะคะงบมาออกมาเป็นแบบนี้แล้ว
<laughs> ฐานะการเงินเป็นยังไง
ฐานะการเงินของบจ.จะเป็นอย่างไรบ้างเพราะว่ามีหลายบริษัทก็อาจจะเริ่มมีปัญหาเรื่องของ
<laughs> อืม
cash flow
cash flow สภาพคล่องทางการเงิน
ใช่เรื่องของอะไรนะ หุ้นกู้ใช่ไหมคะหาเงินสำหรับหุ้นกู้ด้วยอะไรใช่ไหมคะ
ใช่ อืม
ทีนี้ก็ถ้ามาดู ด้านฐานะการเงินของของบริษัทเนี่ยณสิ้นไตรมาสหนึ่งนะคะบจ.ไทยเนี่ยมีอัตราส่วนหนี้สินต่อทุนหรือ ดี อี ratio เนี่ยไม่รวมอุตสาหกรรมการเงินนะคะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าหนึ่ง เท่า
ค่ะ
ก็คือเขาบอกว่าเพิ่มขึ้นเล็กน้อยค่ะ
อือฮึ
จากเมื่อปลายเมื่อปลายปีที่ผ่านมามันอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าศูนย์ ก็ถือว่านิดหน่อยใช่ไหมคะไม่ได้เยอะมากอะไรค่ะโดยรวมภาพรวมของผลประกอบการไตรมาสหนึ่งเนี่ยก็ถือว่าในมุมมองของตลาดหลักทรัพย์นะคะเพราะอันนี้เราอ้างอิงข้อมูลจากตลาดหลักทรัพย์
อืม นิดเดียว จากตลาดหลักทรัพย์ใช่ค่ะ
ก็ถือว่าเติบโตได้ดีเพราะว่ามีเรื่องประโยชน์ของเรื่องของการท่องเที่ยวที่ค่อยๆฟื้นตัว
อือฮึ อืม <laughs> เอาแต่ว่าไตรมาสแรกมันก็ฟื้นจริงๆมันก็เกี่ยวโยงมาจากเชื่อมโยงมาจากไตรมาสสี่แต่ว่าไตรมาสสองเรา
เอาเหรอ เราเราฟังแล้วก็จะเออมันฟื้นจริงใช่ไหมเพราะว่าคือมันก็มีข้อมูลบางข้อมูลที่บอกว่าจีนยังไม่ได้มาเท่าไหร่ใช่ไหมคะ
เชื่อฟื้นจริงฟื้นจริง ใช่ จีนน่าจะเริ่มไม่มาตั้งแต่ไตรมาสสองหรือเปล่า
อืม อ่าก็ก็ก็ต้นปีก็ก็ไม่ได้เยอะมากอ่ะก่อนแต่ว่าก็คงมีทิศทางที่ดีขึ้นใช่ไหมคะ
อืม อืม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  ค่ะ อืม
แล้วก็มีทั้งเรื่องของหมวดอาหารเครื่องดื่มสินค้าอุปโภคบริโภคค้าปลีกอะไรมันก็สอดคล้องกันไปพื้นที่เช่าการบินโทรคมนาคมค่ะแต่ก็ตลาดหลักทรัพย์ก็พูดถึงเรื่องของความท้าทายพี่เอมันยังมีความท้าทายจากการแข่งขันที่สูงแล้วก็เรื่องของแรงกดดันในความสามารถในการทำกำไรด้วยก็คือ
อืม อ๋อ อืม
ในส่วนของภาพรวมเศรษฐกิจเนาะมันก็จะทำให้ช่วงที่เหลือของปีเนาะมันก็น่ากลัวเนาะจริงๆเราก็แอบไปคุยกับพวกนักวิเคราะห์มุมมองนักวิเคราะห์มาด้วยนะคะก็เดี๋ยวเล่าให้ฟังตอนท้ายแล้วกันค่ะในส่วนของบจ.ขนาดใหญ่เนี่ยหลายแห่งเนี่ยอันนี้เขาก็จะมีเทคนิคนิดนึงเนาะเขาก็จะมีการมีกำไรจากการบริหารตราสารทางการเงินแล้วก็อาจจะมีการเรื่องของการลงทุนอะไรเพิ่มเพราะว่าบจ.
ใช่ อืม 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 อือฮึ อืม
ขนาดใหญ่เนี่ยก็ต้องบอกว่าเขามี cash flow มีเงินเยอะพอสมควรที่จะไป
มีเงินเยอะเขาก็ เขาก็แบ่งไปลงทุน
อ่าแบ่งไปลงทุน
เพื่อเอากำไรเพื่อมีกำไรจากการลงทุนนั้น
ใช่เพื่อได้ผลตอบแทนจากการลงทุนกลับมาค่ะ
กลับมาอืม ค่ะ
อันนี้เขาก็จะได้อ่า เป็นข้อดีของบริษัทขนาดใหญ่ที่มี
อือฮึ
cash flow เยอะๆมีกำไรเยอะๆนั่นเอง
อืม จริงๆต้องยกความดีความชอบให้ ซี เอฟ โอ นะ เพราะว่าถ้า
<laughs>
ซี เอฟ โอ เก่งเนี่ยเขาจะกันเงินส่วนหนึ่งไปลงทุน
ใช่ค่ะอืมอันนี้ก็เป็น เป็นการบริหารความเสี่ยงของซี
อืม
เอฟ โอ เพราะว่าเป็นคนที่ดูเรื่องของการเงินเป็นหลักอยู่แล้วค่ะ
การเงิน ใช่ค่ะ
ทีนี้ก็ทำให้ภาพรวมเซ็ตเนี่ยก็ยังเติบโตได้จากปีก่อนนะคะแต่ในกลุ่มธุรกิจที่เกี่ยวกับน้ำมันปิโตรเคมีอันนี้อาจจะไม่ค่อยดีนิดนึงใช่ค่ะก็
อือฮึ ค่ะ ก็ก็อย่างที่ทราบ ก็ผันผวนตามราคาน้ำมันโลกเนาะ
ใช่ราคาน้ำมันโลกแล้วก็ตัวส่วนของสเปดค่าการกลั่นมันลดลงใช่ไหมคะมันก็ทำให้กำไรส่วนนี้มันลดลงไปด้วยค่ะ
อืม อืม มันลดลงใช่ ค่ะ
ก็อีกทั้งเรื่องของการใช้ไฟฟ้าก็คือมีรายงานว่าการใช้ไฟฟ้าก็ชะลอตัวลงด้วยค่ะบี
อืม อืม
เอ ก็ทำให้ภาพรวม
ซึ่ง ซึ่งซึ่งกลุ่มธุรกิจพลังงานอะถือว่าเป็นสัดส่วนที่ใหญ่
อืม ก็ใหญ่
ของของของธุรกิจอ่าในในบจในตลาดใช่
ของกับบจ ในตลาดอ่าใช่ค่ะเพราะก็มีทั้งพลังงานเนี่ยเราพูดกันถึงทั้งในเรื่องของน้ำมันปิโตรเคมี
อืม ปิโตรเคมี
โรงไฟฟ้าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
ก็ทำให้ภาพรวมอ่าไทยเนี่ยบจไทยนะคะคือเมื่อกี้ที่บอกว่าของเซ็ตเนี่ยคือสามารถเติบโตได้แต่ถ้ามาดูดูภาพรวมบจไทยทั้งระบบเนี่ยมันก็อาจจะเห็นตัวเลขที่ชะลอลงจากปีก่อนได้ค่ะ
อืม ใช่ ค่ะ อืม อ๋อค่ะอืม
อืม ก็คือเซ็ตเนี่ยไม่แย่มากแต่ในส่วนของบริษัทที่เป็นไซส์เล็กๆอ่ะเดี๋ยว
อืม
เอ็ม เอไอ
อืม
เดี๋ยวพี่จะมาเล่าให้ฟังนะคะกำไรก็อาจจะไม่ได้แบบว่า
ค่ะ ไม่ได้หวือหวา
ไม่ได้หวือหวาเท่าไหร่ค่ะ
<laughs> ไม่ได้หวือหวาแต่คือออกไปทางลดลง
ออกไปทางลดลงนะคะคือจริงๆบีว่าทุกคนก็เห็นได้แหละ
<laughs> อืม ใช่
คือหลายๆคนก็คงติดตามในการแจ้งตลาดช่วงที่ผ่านมาจริงๆก็ถ้าจะไปอ่านให้ลึกเลยเนี่ยก็เข้าไปในเว็บไซต์ได้อยู่แล้วเนาะไปอ่าน
ค่ะ อือหือ อืม
เอ็ม ดี เอ็น เอ ที่เขามีรายงานมันก็จะชัดเจนใช่ไหมพี่เอ
ค่ะ อืม
เพราะอย่างพวกเราพวกเราก็ได้อ่านแล้วก็ผ่านตาหลายๆบริษัทก็ได้เห็นตัวเลขที่ลดลงเนาะอืม
ลดลงใช่เป็นส่วนใหญ่
เอาเอาให้พี่เอสรุป
ของบ
เอ็ม เอเอ็ม
อ่าบจเอ็มเอไอ
ไอก่อนละกันเดี๋ยวบีจะมาสรุปพี่ๆนักวิเคราะห์ให้ฟัง
ได้ อย่างบจ เอ็ม เอ ไอ นะคะ ก็มีบริษัทที่นำส่งงบการเงินเนี่ยในไตรมาสแรกเนี่ยรวมทั้งสิ้น สองร้อยสิบหก บริษัท คิดเป็น
ค่ะ
เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ จากทั้งหมดสองร้อยยี่สิบสี่
อืม
บริษัทนะคะ
อืม
ไม่รวมบริษัทในกลุ่มที่เข้าข่ายอาจถูกเพิกถอนหรือขึ้นเครื่องหมาย เอ็น ซี เนาะ
ค่ะ
อืม อ่า โดยในไตรมาสแรกเนี่ยเมื่อเปรียบเปรียบเทียบกับปีก่อนเนี่ยช่วงเดียวกันของปีก่อนเนี่ยมียอดขายโดยรวมเนี่ย
ค่ะ
ห้าหมื่นสี่ร้อยสามสิบสอง ล้านบาทลดลง สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีต้นทุนจากการขายอ่ะแต่ก็มีต้นทุนจากการขายเนี่ยอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพันสามร้อยหกสิบหก ล้านบาทลดลงนะ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์
อืม อืม
กำไรขั้นต้นเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันหกสิบหก ล้านบาทลดลง แปดจุดสามเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ขณะที่มีค่าใช้จ่ายนะคะในการขายและบริหารเนี่ยเพิ่มขึ้น
อืม
สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ทำส่งผลทำให้เนี่ยบจ.เนี่ยมีกำไรจากการดำเนินงานเนี่ยรวมทั้งสิ้นนะคะ สามพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านบาท ลดลง
อืม
สามสิบจุดหกเปอร์เซ็นต์
กำไรหลักก็ลดลงอ่ะ
ใช่แล้วก็มีกำไรสุทธิรวมเนี่ย หนึ่งพัน เจ็ดร้อยห้าสิบหก ล้านบาท ลดลง ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน
โอ
<laughs> ค้รึ่งหนึ่งหายยวบยวบยาบเลย <laughs> อืม
อันนี้อาจจะ น่าตกใจนิดนึงนะคะสำหรับเอ็ม
ตกใจค่ะอืม
เอไอ อ่าอืม
ทำให้งวดไตรมาสแรกนะคะของบจ เอ็ม เอ ไอ เนี่ยมีอัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยหรือ จี พี เอ็ม เนี่ยแล้วก็รวมถึงอัตรากำไรจากการดำเนินงานเนี่ย โอ พี เอ็ม และอัตรากำไรสุทธิเนี่ยหรือ เอ็น พี เอ็ม เนี่ยลดลงเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน
ค่ะ
ก็คือพอกำไรหลักลดลงกำไรสุทธิลดลง มันก็ส่งผลให้อัตรากำไรทุกภาคส่วนเนี่ยลดลงตามกันไปหมดเลย
ค่ะก็ตัวของ Gross Profit Margin แล้วก็ตัว
อืม ใช
Net Profit Margin ละค่ะ
่ อืม
ก็คือลดลงไปด้วยก็เป็นเปอร์เซ็นต์ตามที่กำไรหลักลดลงนั่นแหละอืม
ค่ะ ใช่ แต่แม้ว่าผลการดำเนินงานของ เอ็ม เอ ไอ ในไตรมาสแรกเนี่ยมันจะไม่ดูไม่ค่อยดีนะลดลงนะ
ค่ะ
แต่ยอดขายโดยแต่ว่าบริษัทอะยังมียอดขายเติบโตขึ้นนะคะ
ค่ะ
เมื่อเทียบกับปีก่อนเนี่ยจำนวน
อืม
หนึ่งร้อยสิบสี่ บริษัท
อืม
คิดเป็น ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของบริษัทที่นำส่งงบการเงินนะ มันก็ยังมีบริษัทที่มียอดขายที่โตอยู่
ค่ะ อ่า
แม้ว่ายอดขายโดยรวมเขาจะลดลงเนาะ
อืม
แล้วก็มีกำไรสุทธินะคะจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด บริษัทคิดเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของบริษัทที่นำส่งงบงบการเงินด้วยนะคะ ก็คือมีมียอดขายเติบโตเนี่ยหนึ่งร้อยสิบสี่
อืม
บริษัท แล้วก็มีกำไรสุทธิเนี่ยอยู่ที่
ค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด บริษัท
อืม
อ่ะมันก็ยังมีมีบริษัทที่ยังสามารถโตได้ มียอดขายที่โตได้
ค่ะ
มีกำไรที่เติบโตไปได้อยู่ค่ะ อือหือ
ก็คือเรียกได้ว่าคือต่อให้มันมีคือแต่ละไตรมาสที่มันอาจจะ
อืม อืม
drop อะค่ะบางบริษัทเนี่ยเขาอาจจะเป็น seasonal ของเขาก็ได้พี่เอใช่ไหมที่ไตรมาสหนึ่งเขาอาจจะทำได้ดีอะไรเงี้ยอย่างเรื่องของการท่องเที่ยวใช่ไหมคะไตรมาสหนึ่งเป็นหน้าของการท่องเที่ยวหรืออะไรยกตัวอย่างนะคะแต่ก็ว่าตัวเลขก็ต้องไปดูในแต่ละธุรกิจแล้วก็อีกคนอีกบางกลุ่มที่เขาสามารถปรับตัวได้เร็ว
ใช่ อืม ค่ะ อือฮึ อืม อืม
ใช่ไหมเขาสามารถรู้ว่าโอ้ภาพรวมเศรษฐกิจในปีนี้อาจจะไม่ดีบางคนเขาก็มองมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วเขามีการควบคุมเรื่องของต้นทุน
อืม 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 ค่ะ ใช่ใช่
การบริหารความเสี่ยง
อืม
การไม่รับพนักงานเพิ่มก็มีเท่าที่คุยมาใช่ไหมคะ
การปลดพนักงาน <laughs> ก็มี
การ การปลดพนักงานก็มีค่ะอันนี้ก็เป็นเป็นส่วนในเรื่องของการบริหารต้นทุนนะคะที่อย่างพี่เอพูดเมื่อกี้อ่ะที่บีสังเกตเห็นเหมือนกันก็คือต้นทุน
ก็มีเหมือนกัน <laughs> อืม ค่ะ อือฮึ อืม อืม ค่ะ
ลดลงทั้งเซ็ตและ เอ็ม เอ ไอ ใช่ไหมคะแต่ว่าอ่าอย่างเซ็ตเนี่ยเขาจะมีค่าใช้จ่ายลดลงด้วยแต่
ใช่ มันมีค่าใช้จ่าย ที่
เอ็ม เอไอเขามีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นนะ
แต่เนี้ยยังเพิ่ม เพิ่มขึ้น
ก็แล้วแต่การบริหารรูปแบบความเสี่ยงความคล่องตัวทั้งเซ็ตหรือ
อืม
เอ็ม เอ ไอ ก็อาจจะไม่เหมือนกัน
อืม
บริษัทขนาดใหญ่ก็อาจจะไม่ได้คล่องตัวเท่าบริษัทขนาดเล็กใช่ไหมคะ
อืม อืม
อืมก็ก็แล้วแต่นโยบายในส่วนของเอ็ม
ค่ะ
เอ ไอ เองเมื่อกี้เห็นพี่เอพูดถึงเรื่องว่ายอดขายเขาโต
อ่ายอดขายโตแล้วก็กำไรก็โต แต่ว่าเขาก็มองว่าตลาดหลักทรัพย์นะคะก็ไปสำรวจมาว่า
อืม
ผลงานบจบางแห่งที่มีการปรับตัวลดลงเนี่ยอย่างมีนัยสำคัญเนี่ยมันได้รับผลกระทบเนี่ยมาจากการเช่น
ค่ะ
การส่งมอบโครงการตามสัญญาเกือบจะครบแล้ว
อืม
ทำให้ไม่ได้ทำให้ผลประกอบการงวดนี้มันลดลงก็คือมันมีการรับรู้รายได้ไปค่อนข้างเยอะแล้วในส่วนใหญ่นะคะ
อื ม ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ต้องต้องบอกว่าบางทีเนี่ยบางโครงการเนี่ยมันเป็น
ทำให้อืม
long term contract ใช่ไหมคะ
อืม
เป็นประมาณสมมุติว่ามีสัญญาโครงการในหนึ่งปีแต่ว่าเขาอะรับรู้
อืม ค่ะ
backlog ไปเยอะแล้ว
ใช่
มันทำให้เหลือไตรมาสนี้เขาอาจจะเหลือน้อยนิดนึงอ่าแต่บางทีงานใหม่ที่จะเข้ามาเนี่ยพอดีมันเซ็นสัญญาแล้ว
พอ <laughs> น้อยนิดนึงอ่า อืม มันก็ต้องรอก่อน
มันอาจจะยังไม่ได้ก่อสร้าง
มันอยากจะต้องรอรอขายรอโอน
อ่าอาจจะต้องรอขายอ่าใช่ก็อาจจะเป็นช่วงรอยต่อนิดนึงค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นสัญญาณแบบนี้ก็เชื่อว่าทิศทางช่วงที่เหลือของปีก็อาจจะไม่ได้แย่มากอืม
อืม ใช่ อืม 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 แล้วเขาก็ยังมองไปอีกว่าบางบจเนี่ยก็มีการรายงานขาดทุนจากการปรับมูลค่ายุติธรรมของสินทรัพย์ทางการเงินและสินทรัพย์ดิจิทัลจากปีก่อนที่เคยเป็นรายการกำไรด้วย
อืม ค่ะ อืมค่ะอันนี้ก็เป็นบางบริษัท
อืมอืม
เอ็ม เอ ไอที่บีว่าหลายคนเนี่ยคงรู้อยู่แหละว่าบางบริษัทเนี่ยเข้าไปลงทุนในเรื่องของอ่า
ค่ะใช่ อืม อืม
คริปโตเนาะปีค่ะเพราะปีที่แล้วเนี่ยอ่าตัวเลขของพวกอ่าคริปโตพวกนี้เขาอาจจะขึ้นใช่ไหมคะแต่ปีนี้เนี่ยเขาอาจจะลดลงลงมามันก็ทำให้จะต้องบันทึกมูลค่ายุติธรรมอันนี้ออกไป
ใช่ค่ะอืม อืม ค่ะ อาจจะยัง อืม ค่ะอืม
อืมก็เป็นเป็นส่วนหนึ่งที่ที่ให้เราได้เห็นงบการเงินนะคะ
อืม ค่ะ
อืม
อย่างอย่างที่บีถามพี่เมื่อกี้นี้ว่าว่าเออแล้วยอดขายที่มันโตเติบโตได้อะมันมาจากกลุ่มธุรกิจอะไรอะเนาะ
อืม ค่ะ
ทางตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเขาก็มองเขาก็ได้มีการสำรวจว่าเนี่ยมันมาจากกลุ่มอุตสาหกรรมที่ยังสามารถรักษาการเติบโตของยอดขายได้เนี่ยก็คือกลุ่มเกษตรและอุตสาหกรรมอาหาร
รู้ค่ะ
<laughs> ก็ก็แน่นอนแหละ
อืมเป็นเป็นสิ่งต้องกินต้องใช้เนาะเรื่องอาหารใช่ไหมคะ
เออมัน เออปัจจัยสี่นะแล้วก็สินค้าอุปโภคบริโภค
อืม
กลุ่มบริการแล้วก็กลุ่มเทคโนโลยีมันเป็นสี่กลุ่มหลักที่ยังสามารถรักษายอดขายให้เติบโตไปได้
อืม อืม อันนี้ก็มีส่วนใกล้ๆเคียงกับเซ็ตเหมือนกันนะคะเรื่องของสินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ย
อืม อืม อ่าใช่
ดูไม่ไม่ไม่ได้ drop ลงเนาะอืมก็ยังถือว่าเติบโตได้ดี
ไม่ได้ drop ลงก็ถือว่ายังเติบโตได้ดีอืมทำให้อ่าในส่วนของฐานะทางการเงินกันบ้างนะคะบจ เอ็ม เอ ไอ เนี่ยมีสินทรัพย์รวม สามแสนสามหมื่นสี่พันหกร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาทล้านบาทนะคะเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากสิ้นปีและโครงสร้างเงินทุนรวมยังอยู่ในเกณฑ์ที่แข็งแรง
อืม
โดยมีอัตราส่วนหนี้สินต่อทุนหรือ ดี อี ratio นะคะอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า เท่าเทียบกับสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
อืมค่ะอันนี้ก็เป็นข้อมูลของ
อือฮึ ค่ะ ก็
เอ็มเอไอค่ะที่เอามาสรุปให้ฟังค่ะก็ถ้าเกิดว่าเราดูภาพรวมทั้งหมดเนี่ยจะเห็นว่าไตรมาสหนึ่งเนี่ยก็คืออย่างเซ็ตก็อาจจะไม่ไม่ได้แย่เท่าไหร่แต่
ใช่ เอ็มเอไอทั้งหมด ใช่ค่ะ อือฮึ
เอ็ม เอ ไอ ก็จะเห็นตัวเลขที่ drop ลงจริงๆอะถ้ามาดูตัวเลขของนักวิเคราะห์ก่อนที่จะประกาศงบอะค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
นักวิเคราะห์เขาก็ประเมินไว้ประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่นหกพัน ล้านซึ่ง
อันนี้จากบลเนี่ย
บลดาโอค่ะก็แต่ว่าก็ถือว่าทำได้ดีกว่าที่นักวิเคราะห์คาดแต่ทั้งปีอะค่ะอย่างที่เราบอกว่ามันมีความเสี่ยงเรื่องของสงครามการค้าเรื่องของความไม่แน่นอนของนโยบายรัฐบาลใช่ไหมคะจะมีเรื่องของโครงโครงการอะไรออกมาในการกระตุ้นเศรษฐกิจอันนี้เราก็ยังไม่ชัวร์
เนาะ อือฮึ อืม ไม่เห็นยังไม่เห็น
ยังไม่เห็น ยัง
เอาเป็นว่ายังไม่เห็น
เอาเป็นว่ายังไม่มี
ไม่มี
โครงการที่อาจจะเป็นรูปธรรมให้ให้เหมือนแบบมันจะมาเป็นไซเคิลในการที่จะช่วยหมุนเงินในระบบหรือกระตุ้นเงินในระบบเท่าไหร่เนี่ยค่ะก็ทำให้นักวิเคราะห์ก็คืออ่ะดาโอละกัน
อืมอืม กระตุ้น อืม
ปรับแล้วนะคะกำไรบจ
เริ่มเลย
เริ่มเลย คือประกาศไตรมาสหนึ่งแล้วปรับเลยนะคะปกติอาจจะเห็นกลางปีแล้วปรับใช่ไห่มประกาศไตรมาสหนึ่งก็คือปรับลงมานะคะก็ตอนนี้เหลือตัวเลขประมาณ
<laughs> ใช
เก้าแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทนะคะจากเดิมเนี่ยที่ตั้งไว้ หนึ่งล้านแปดหมื่น ล้านบาท
โห
ก็คือเหลือโตแค่ประมาณ
ก็คือ
หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
โอ้
แล้ว อี พี เอส เนี่ยก็เหลืออยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเจ็ดจุดสอง
เขาโอ้ยเจ็ดสิบเจ็ดเลยเหรอ
ใช่ใช่
ไม่ต่ำกว่าที่เคยสำรวจไปก่อนหน้านี้เหมือนกันนะที่พี่เคยสำรวจไปก่อนหน้านี้
เคย ใช่ค่ะ ใช่ก็ลดลงค่ะอย่างกำไรบจนี่ก็ลดลงทั้งปีเหลือ
อืม
เก้าแสนห้าหมื่น ใช่ไหมคะไตรมาสหนึ่งทำมาได้แล้ว
อืม
สองแสนเจ็ดหมื่น ใช่ไหมคะ สองแสนหกหมื่น
อืม
กว่าๆบวก เอ็ม เอ ไอ นิดหน่อยก็เหลือให้ทำอีกในช่วงที่เหลือของปีก็เดี๋ยวต้องมาดูว่าไตรมาสสองเนี่ยจริงๆไตรมาสสองมีวันหยุดเยอะอีก
ใช่
หรือท่องเที่ยวจะช่วยไหม
ไม่ช่วยอีก <laughs> เหนื่อยอะ
ไม่ช่วยเพราะเดี๋ยวมันไม่มีเงินไปเที่ยวไหม
ไตรมาสสองนี่อาจจะ drop กว่าไตรมาสแรกด้วยซ้ำนะเท่าที่เท่าที่นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่เขามองว่าอาจจะอ่อนแอเมื่อเทียบกับไตรมาสแรกด้วยเพราะหลายๆปัจจัย
อ่า อืม อืม ค่ะไตรมาสสามก็อาจจะยังไม่เท่าไหร่
ไตรมาสสามก็อาจจะยังไม่ฟื้นเพราะมันไม่ใช่ช่วงไม่เออไฮ
high season ของธุรกิจหลายๆธุรกิจอีกแล้ว
ใช่
ส่วนแล้วก็จะแปลตัวไปฟื้นที่ก็ คิว สี่ต้องไปลุ้นแล้วว่าโค้งสุดท้ายจะมีมาตรการเศรษฐกิจอะไรหรือว่าผลกระทบในระหว่างนี้เรื่องของสงครามการค้าเนาะจะมีอะไรที่ชัดเจนออกมาจะได้ให้เหมือนแบบทุกคนเตรียมตัวบริษัทจดทะเบียนก็เตรียมตัวแต่เชื่อว่าบริษัทจดทะเบียนหลายๆบริษัทเนี่ยคงจะต้อง
คิว สี่เลยอ่ะเออ จะดัน ที่สำคัญ ค่ะ อืม ค่ะ ปรับตัวละ
ปรับตัวในเรื่องของ
อืม
ดูกำลังซื้อทุกอย่างเนาะดูเศรษฐกิจแล้วก็ดูการบริหารต้นทุน
อืม
ลดค่าใช้จ่ายนะคะเพื่อที่จะให้กำไรแม้จะลดลงอย่างยอดขายของเซ็ตเขาก็ลดลงใช่ไหมคะ
ค่ะ อืม
อาจจะทำให้อาจผลกระทบเนี่ยพวกนี้มันอาจจะลดลงไปบ้างอืมเพื่อมาชดเชยในส่วนนี้ค่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวของกำไรบริษัทจดทะเบียนไตรมาสหนึ่ง
อืม ค่ะ
ที่เอามาชวนพูดคุยกันให้ฟังนะคะถ้าเกิดว่าใครมีคอมเมนต์อะไรว่าเห็นบริษัทเขาปรับตัวกันยังไงบ้างก็คอมเมนต์มาพูดคุยกับเรากันได้นะคะวันนี้บีกับพี่เอก็ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะพบกันใหม่ใน
อืม
อี พี หน้าค่ะอย่าลืมติดตามนะคะ HoonVision สร้างโอกาสการลงทุนแบบยั่งยืนนะคะ